โรงเรียนอนุบาลแม่สายสายศิลปศาสตร์ขอนำเสนอผลการดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุขดังนี้ค่ะ สุขาดีเรามีความสุขห่างไกลความทุกข์เวลาเข้าห้องน้ำโรงเรียนของเราช่วยกันน้อมนำให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่งเราจึงร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขทุกคนยิ้มได้และทุกคนถูกใจมาดูไวไวห้องน้ำของเราหนึ่งเรานำหลักการห้าสอมาใช้โดยไม่รอดำเนินการทันทีห้องน้ำสะอาดแห้งหอมทุกที่สะดวกทุกทีที่เข้ามาใช้สบายเพราะเราจัดทุกอย่างให้อำนวยสุขลักษณะดีเพราะช่วยกันดูแลสุดท้ายสวยงามน่าดูน่าแลเพราะเราใส่ใจในความสุขของทุกคน
ที่ ส สุข สุด
โดยห้องน้ำของเราจะแบ่งเป็นห้องน้ำผู้หญิงและห้องน้ำผู้ชายนะคะโดยจะมีห้องน้ำอยู่ประจำทุกตึกโดยในแต่ละฝั่งของห้องน้ำจะแยกย่อยออกเป็นอีกสี่ห้องและมีห้องเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดเพื่อให้แม่บ้านและนักเรียนช่วยกันดูแลค่ะ
และ
เราใส่ใจในความปลอดภัยโดยมีรองเท้าแตะและพรมกันลื่นให้นักเรียนทุกห้องมีถังขยะหลายจุดเพื่อรักษาความสะอาดของห้องน้ำค่ะและที่สำคัญแม่บ้านและนักเรียนของเราจะช่วยกันทำความสะอาดห้องน้ำทุกจุดของโรงเรียนเป็นประจำเช้าเย็นและทุกวันค่ะ และนี่คือผลการดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนอนุบาลแม่สายสายศิลปศาสตร์ค่ะขอบพระคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ